เมื่อเราเปิดโปรแกรม Multisim ขึ้นมาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปหยิบแรงจ่ายมานะครับ แรงจ่ายนะครับ เราจะใช้เป็น เอ ซี นะครับ และวงจรที่เราจะทำกันวันนี้นะครับ เราจะใช้แรงจ่ายเป็นสามเฟสนะครับ ดังนั้นให้เราทำการหยิบแรงจ่ายมาสามตัวนะครับ ผมก็จะทำการใช้คีย์ลัดเลยครับ กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วางเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้แรงจ่ายมาทั้งหมดสามตัวแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับค่าเลยนะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ปรับทั้งสามแรงจ่ายเลยนะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วครับ อันต่อไปนะครับ ให้เราไปหยิบกาวมานะครับ นี่นะครับ เมื่อเราหยิบกาวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้ทำการหยิบไดโอดมานะครับ ไดโอดที่เราจะใช้นะครับ จะเป็นเบอร์นี้นะครับ หนึ่ง เอ็น สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ไดโอดนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็ทำการ Copy นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็ให้เราไปหยิบนี่นะครับ ตัวต้านทานมานะครับ ตัวต้านทานเราจะใช้ขนาด หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ก็นำมาวางเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อวางแล้วมันยังเป็นแนวนอนอยู่นะครับ ให้เราคลิกให้มันขึ้น Active ทีนะครับ เรากดคลิกขวา แล้วก็เลือก Rotate Clockwise นะครับ ให้เป็นแนวตั้งนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการต่อวงจรเลยนะครับ เมื่อเราต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการหยิบ Oscilloscope มานะครับ โดยที่ผมจะใช้ Oscilloscope เป็น โฟร์ Channel นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ Oscilloscope แบบ สอง Channel อีกหนึ่งตัวนะครับ โดย Oscilloscope ตัวแรกนะครับ ที่เป็น สี่ Channel นะครับ ผมจะทำการวัด ตรงแรงจ่ายนะครับ ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ช่อง A เข้าที่ แรงจ่ายที่หนึ่งนะครับ ช่อง B เข้าที่แรงจ่ายที่สอง ช่อง C เข้าแรงจ่ายที่สามครับ ส่วนช่อง D นะครับ เราจะไปต่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเปลี่ยนสีเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่งงนะครับ ก็ Channel Channel A มันใช้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ Channel B นะครับ กด ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็คลิกขวา Property นะครับ ให้เลือกสีได้เลยนะครับ Channel B นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ Channel C นะครับ ผมก็จะเลือกให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ Channel D นะครับ ผมจะให้เป็นสี สีม่วงแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกเราก็ต่อ Oscilloscope เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Oscilloscope ตัวที่สองนะครับ ผมจะทำครับสอง Channel ครับ Channel A นะครับ ผมจะทำทำการวัดแรงดันนะครับ ด้าน Output นะครับ ส่วน Channel B นะครับ ผมจะทำการวัดกระแสนะครับ ดังนั้น ผมจะลบตรงนี้ออกนะครับ เพื่อใส่ ตัวต้านทานอีกตัวนะครับ ที่มีค่าต่ำนะครับ นี่ครับ เราก็เลือก resistor นะครับ ขนาด หนึ่ง เค โอห์มนะครับ มาวางนะครับ เพื่อนำมาวัดกระแสนะครับ ก็ ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่านะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอห์มนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนชื่อสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ไปที่ label นะครับ แล้วก็ให้เป็น ไอ เอ็น แล้วกันนะครับ Current Sensor นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อเลยนะครับ Channel A นะครับ ผมก็จะต่อไปเลยนะครับ Channel B นะครับ ผมก็จะทำการต่อนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนสี Channel สักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง Channel A นะครับ น่าจะเปลี่ยนนะครับ เป็นเป็นสีม่วง อ๋อ มันเป็นสีม่วงอยู่แล้วนะครับ ก็ตามสีมันเลยครับ ส่วน Channel B ก็เปลี่ยนนะครับ ให้เป็นสีฟ้าละกันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการรันโปรแกรมเลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ยก ออสซิโลสโคป ทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็กด reverse เลยนะครับ เพื่อให้มันเป็น background สีขาวนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการปรับสเกลตรงนี้นะครับ Channel นะครับ แรงดันนะครับ ซึ่ง ออสซิโลสโคป ตัวที่หนึ่งนะครับ เรานำไปวัดแรงจ่ายใช่ไหมครับ เราแรงจ่ายเราให้มา สองร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็จะปรับไว้ประมาณ สองร้อย นะครับ แบบนี้นะครับ Channel B ก็เหมือนกันนะครับ Channel C ก็เหมือนกันนะครับ และ Channel D ก็ด้วยนะครับ เมื่อเราปรับเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้แบบนี้ครับ อ่าก็ลอง stop ก่อนละกันนะครับ อืมงั้นก็รันไว้ แล้วก็ปรับ position นะครับ นี่ก็ปรับไว้เท่าเดิมแล้วกันนะครับ มันยังได้เป็นแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็ให้ทำการกด stop ไปก่อนนะครับ ผมก็จะทำการ ใส่มุมมันนะครับ มันก็ซึ่ง สามเฟสนะครับ จะมีมุมต่างกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ แรงจ่ายแรกนะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ให้เป็นศูนย์ แรงจ่ายที่สองนะครับ ก็ให้ใส่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แรงจ่ายที่สามนะครับ ก็ให้เป็น สองร้อยสี่สิบ องศาครับ เพราะ มันต่างเฟสกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ จากนั้นก็ลองรันโปรแกรมใหม่นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็ลองรัน stop หยุดก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ลองเลื่อนมาวัดนะครับ Channel Channel D ผมก็จะปรับไว้สักประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันมองง่ายนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการวัดนะครับ นี่นะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับ กระแสครับมันยังไม่เรียงกันอยู่นะครับ กระแสที่จริงมันต้องเรียงเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่นะครับ อันนี้มันยังเป็นหนึ่ง สาม แล้วก็สองนะครับ ดังนั้นผมจะทำการเปลี่ยน เรียงกระแสใหม่นะครับ โดยผมจะทำการเปลี่ยนองศานะครับ นี่นะครับ ผมจะเปลี่ยน วี สอง นะครับ ให้เป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ แล้ว วี สาม ให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เพื่อทำให้กระแสมันเรียงกันนะครับ หลังจากนั้นก็ลองรันโปรแกรมใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ stop เลยนะครับ แล้วก็วัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่า แรงดันนะครับที่เกิดนะครับ จากเฟสแรกและเฟสสองนะครับ จะห่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ แบบนี้นะครับ และเฟสที่สองกับเฟสที่สามนะครับ ก็จะห่าง กันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะมาดูแรงจ่าย ตรง ด้าน output นะครับ ตรงที่เราไปวัด ตรง ไดโอดนะครับ ผมก็จะทำการปรับ position นะครับ เมื่อปรับลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็เห็นได้ว่า รูปคลื่นนะครับ นี่นะครับ รูปคลื่นแรงดันนะครับ ก็จะเท่ากับ เฟสหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เฟสที่สองก็จะ ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเกิดแบบนี้ทั้งหมดสามเฟสเลยนะครับ เมื่อเราวัด ออสซิโลสโคป ตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการวัด ออสซิโลสโคป ตัวที่สองนะครับ ก็ทำการรันโปรแกรมเลยนะครับ แล้วก็ปรับค่าได้เลยนะครับ Channel A นะครับ ผมจะปรับไว้สองร้อยโวลต์นะครับ Channel B นะครับ ผมจะปรับไว้ ห้า ห้ามิลลิโวลต์นะครับ แล้วก็ Time Base ผมจะปรับไว้ห้าแล้วกันนะครับ อันนี้ผมปรับใหม่แล้วกันนะครับ ตรง Channel B นะครับ ปรับเป็นหนึ่ง มิลลิโวลต์แล้วกันนะครับ เพื่อให้มันง่าย เพื่อให้มันง่ายต่อการมองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ stop เลยนะครับ เพื่อมา วัดดูนะครับ เมื่อเราวัด แรงจ่ายด้าน output นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าแรงจ่ายนะครับ ด้าน output ครับ จะเท่ากับแรงจ่าย นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่ง จะเท่าด้าน input นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ และกระแสนะครับ นี่นะครับ ก็จะเกิดขึ้น ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แบบนี้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวงจร Three phase half wave uncontrolled rectifier ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ